สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 27 เมษายน 65 ข่าวสารทองคำ ทิศทางทองคำ แนวโน้มทองคำ ปัจจัยต่อทองคำ มาอัปเดตและรับชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับอัปเดตข่าวสารทองคำราคาทองคำปัจจัยทองคำแนวโน้มทองคำและบทสรุปราคาทองคำกันนะครับวันนี้ราคาทองคำยังคงปรับลดลงต่อนะครับลดลง100 บาทซึ่งสมาคมค้าทองคำปรับราคาทั้งหมด5ครั้งราคาทองรอบเช้าก่อนที่จะเปิดตลาดทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 30,750 บาทขายออกที่ 30,850 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 30,198 บาทขายออกที่ 31,350 ครับ Gold spot เคลื่อนไหวที่ระดับ 1,895 ดอลลาร์ถึง 1,911 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับดัชนีเงินดอลลาร์ก็อยู่ที่ระดับ 101.73 จุดซึ่งค่าเงินบาทก็คงยังอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับอยู่ที่34บาท29สตางค์ต่อดอลลาร์และเงินยูโรก็แข็งค่าอยู่ที่ 1.0656 ยูโรต่อดอลลาร์ครับกองทุนทองคำ SPR วันนี้ขายทองคำออก 2.90 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ 1,101.23 ตันอัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกาจาก CB ออกมาแย่เกินคาดตัวเลขจริงอยู่ที่ 107.3 คาดการณ์ 108.5 ครั้งก่อน 108.6 กดดันดอลลาร์หนุนทองคำยอดขายบ้านใหม่ของสหรัฐอเมริกาออกมาแย่เกินคาดตัวเลขจริงอยู่ที่ 763,000 คาดการณ์ที่ 774,000 ครั้งก่อน 835,000 กดดันดอลลาร์หนุนทองคำทองคำระหว่างวันแกว่งตัวในกรอบที่ 1,895 ดอลลาร์ถึง 1,907 ดอลลาร์ต่อออนซ์โดยทองคำมีการเคลื่อนไหวในทิศทาง sideway ออกด้านข้างสลับอยู่ในแดนบวกและแดนลบหลังจากวันก่อนราคาทองคำปิดปรับตัวลดลงต่อเนื่องเพิ่มอีก 32.30 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้รับแรงกดดันหลังมาจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ทั้งนี้ดอลลาร์ยังคงได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อหลังจากที่ดอลลาร์แข็งค่ามากสุดในรอบ 2 ปีอย่างไรก็ตามราคาทองคำฟื้นตัวไม่มากนักเนื่องจากนักลงทุนซึมซับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมเดือนพฤษภาคมนอกจากนี้นักลงทุนซื้อดอลลาร์มากขึ้นในฐานะสกุลเงินปลอดภัยจากความกังวลเกี่ยวกับการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนซึ่งได้เข้าสู่เดือนที่ 3 รวมถึงการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้เข้าสู่เดือนที่ 2 ทั้งนี้ IMF คาดการณ์เศรษฐกิจเอเชียจะขยายตัวเพียง 4.9% ในปี 2565 ซึ่งลดลง 0.5% จากตัวเลขคาดการณ์ในเดือนมกราคมจากสงครามยูเครนการพุ่งขึ้นของราคาสินค้าโภคภัณฑ์และการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนยอดส่งออกทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์ส่งไปยังสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสูงที่สุดนับตั้งแต่พฤษภาคม 2022 จากข้อมูลกรมศุลกากรของสวิตเซอร์แลนด์นักวิเคราะห์อาวุโสจาก OANDA กล่าวว่ามีแรงหนุนซื้อทองคำบางส่วนจากตลาดเอเชียจากการที่จีนลดการสำรองเงินตราต่างประเทศสำหรับธนาคารกลางในประเทศลงจึงช่วยให้อัตราแลกเปลี่ยนของเงินหยวนมีเสถียรภาพมากขึ้นนักวิเคราะห์ของธนาคาร DBS กล่าวว่าราคาทองคำปรับตัวลงอย่างรวดเร็วถึง 4.7% เมื่อเทียบกับจุดสูงสุดในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ระดับ 1,998 เหรียญและจะปรับลดลงต่ออย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปรับฐานเพื่อรอการขึ้นอีกครั้งนักวิเคราะห์ของ FX Street กล่าวว่าราคาทองคำเริ่มคลี่คลายหลังเผชิญความผันผวนต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลา 3 วันทำการ อย่างไรก็ตาม ราคาทองคำยังคงมีแนวรับบริเวณที่ 1,880 เหรียญ โดยราคาทองคำพยายามทดสอบเข้าใกล้แนวต้านบริเวณ 1,935 เหรียญ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดียวกันของเส้นค่าเฉลี่ย DMA ราย 50 วัน และเส้นค่าเฉลี่ย DMA ราย 21 วัน อย่างไรก็ตาม ราคาทองคำสามารถผ่านแนวต้านจิตวิทยาที่ระดับ 1,950 เหรียญได้ จะแสดงเห็นการดีดกลับเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นของราคาทองคำอีกครั้ง ปัจจัยที่ต้องติดตามสต็อกน้ำมันสหรัฐอเมริกา ภาคค้าส่งเดือนมีนาคม ยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายเดือนมีนาคมสหรัฐอเมริกา ตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ซึ่งปัจจัยทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นสินค้านะครับ อุปโภคบริโภครวมทั้งพลังงานก็ปรับพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับแนวโน้มราคาทองคำ spot คาดปรับตัวลดลง โดยราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,890 ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปที่ 1,875 ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านที่ 1,920 ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,930 ดอลลาร์ครับ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวสารและข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองคำแม่ทองสุขฮั่วเซ่งเฮง YLG Intergirl ไทโก และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวสารนะครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ